วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องขั้นตอนการประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภา มีขั้นตอนการประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า เมื่อกกต.ได้รับรายงานผลการนับคะแนนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับประเทศแล้ว ให้รอไว้ไม่น้อยกว่า 5 วัน เมื่อพ้นระยะเวลาที่กำหนดแล้ว กกต.เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้อง สุจริต และเที่ยงธรรม ให้ประกาศผลการเลือกในราชกิจจานุเบกษา โดยผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่ม ลำดับที่ 1 ถึง 10 เป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาของกลุ่มนั้นๆ และลำดับที่ 11 ถึง 15 ของแต่ละกลุ่ม จะเป็นบัญชีสำรองของกลุ่มนั้นๆ พร้อมแจ้งให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาทราบต่อไป แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ